เรียบร้อยครับ ไว้มันเหนียวใส่น้อย แดงกับกัดโอ้
อันมันเอา
สวัสดีครับ
เนี่ย
ช่วงนี้ก็เบื่อๆอยู่ในป่าคือเอา สำหรับผู้ใดที่กักตัวหรือว่าหนีโควิดอยู่ก็ มาแสบน้ำผมได้ครับผม มื้อนี้ก็บ่ได้หากบหาปลาดอกมีวัตถุดิบอยู่แล้ว ปลาหมึก เดี๋ยวรอเบิ่งว่าสิเฮ็ดหยังสู่กิน ก่อนอื่นเลย
เกลือ เกลือสิ
เข้มบ่ใส่หลายจังซี่ บ่เข้มหรอกเด้เนาะ
เกลือสิ
ล้างข้าว
ว่าเขาไปซอยเขาก็ต้องไปซอย
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
เรียบร้อย บรรยากาศดี สาดไปเดี๋ยวหญ้าเกิดอีกคือเก่าน่ะ ไปพาไปเอามดแดงวันนี้ต้องใส่มดแดงนำ จังสิถูกสูตร
ยังก็สิไปไกล
ไปนั่งขายอยู่ศาสตร์แต่ คือว่าซอยอัดคลิป
จากที่ไหนพวกสามโค้งกอง
ไม่เว้ยเขาต้องเรื่องวันนี้
ทางบ่เป็นสามโค้งก็บ่เขา เพราะว่าสิพร้อมกัน
มันก่อน
เฮ็ดหยังเราก็สิเฮ็ดพร้อมกัน
มาตัวเลยวะ เรียบร้อยครับ ไว้มันเหนียวใส่น้อย แดงกับกัดโอ้ หลังจากที่เฮาไปเอาหมดแดงมาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป ปรุง
ตัวน้ำ
อ๋อมันแดด
นี่แหละ ตะกร้าวิเศษ
แดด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 
ก็ บ่มีหยังหลายผงนัว
นั่นไง
ปับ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 
หัก
ปับปับปับ อู้
ไม่เอามาไปหาแขกมาหา บ่มีหรอก
พริกป่นพริกป่น
ตามมาช่วยนะคะ
อู้ หมดกัดพี่น้อง
เออ
ผัก
ไปที่ละ
ตามมือ
กรับตา
ข้าวคั่ว
ต้องมี
เห็นไหม ใส่ขัวน้อยนึงความหอม เอาละ
ไหม เรียบร้อยแล้ว
เยอะแล้ว
ปลาร้า
แกงไม่กัด
ก็แม่ค่อยเอาไว้มองล่ะ
หยอดน้ำปลาแดกน้อยนึง
เอาไว้หมดแล้วบัด อ่ะเอาเก่ารับตาก่อนเถอะ
พอละ
เมื่อตาอะไร
หมดหมดหมด
รับตาก่อน
ผักผักผัก
เสือ
หมดกระกัด
เดี๋ยวเปล่าเด้อท่านเดี๋ยวอยู่ ท่านเดี๋ยว อ่ะรอตาอะไร เอาหมุนบัด
เอาออกมาได้จังไงอ่ะ
เด็กออกมา
ก็นั่งแล้วก็ใส่ไม้ทักเนี่ย
ใส่เข้าไปหอมเปรย์
เสียงที่เขาก็
ป้าดหมดคือตายยากใช่วะ
ว่าไม่ได้ของกูจ้ะ
ผักซี่ อื้ออื้อ อื้อ
เรา
อื้อ
เหลือกวก เหลือกวกเลย
แดงไปแล้ว
ต้นหอมใส่ลงไป
นี่แดง
แล้วก็จะเอาแหวนก็ เก็บไว้ในขวดเป็นตัว
ก๋วยเตี๋ยว แต่ก็ไม่ได้เห็น
เสียงก่อสร้างกับพองานบาทนี่
ก็จะไปตัดของมัน เดี๋ยวสั่ง อยู่ในตา ใช่ว่าไหนบอก
สอนไว้ใส่ละเนาะบัด อุ้ย ใส่ใบมะกรูดจักหน่อยก่อน
กล้วยเอามา
ใส่ให้มันหน่อย
เพิ่มความหอมนิดหน่อย หอมข้าวคั่วคัก หมดกะกัด เยอะ
แม่กล้วยละตา
คัก
เอาเรื่อง
แอบเบิ้งเมื่อไหร่
เอ้ย วัดตัววัดตัวมาจานเขาจัดไว้นี่
นี่ล่ะ
โอเคใส่เลย
เรื่องกับหันหลังให้มันกดจ้ะแต่ขนาดขนาดข้างไม่ออก
กินได้บ่ดอก แซ่บเสียแล้ว ง่วงของชูรสมา พร้อมกันบัดนี้ถือกินเลย ก่อนอื่นก็
หาได้
หนวดก่อนเลยครับ
หาว่าอยู่ใส แม่เฝ้าหาเอง ถ้ามี หายไปมือเลยเด้อ ถ้ามีแม่กล้วยหาไปเจอเด้อ
หวานอยู่ หอมหมดแดงหอมหมดขวดได้มันหัวหยาบว่ะ เหนียว ร่องเหมือนตัวมันเบิ่งมันหันร่องหนวด
มี
ของ
ไปได้อยู่นี่ รับตา
นี่ว่าหยาบเพราะว่า
ต้องหาขวด
ลองหนังมันออก
ทำผมเด้อ มือ นี่กว่า รับตา รับตา เฮ้ยอย่ามึง หา อยู่ไหน อย่าบอกไม่ออก อยู่ว่ามันอยู่ไหน หามันก่อน
เขาว่าเห็นขุด
ทางนี้ ไป
นี่หนึ่ง
ย่องย่องไป
ทำเลย
อยู่ไหนอยู่ตรงไม้ข้างๆมาค่ะ
เอาไปหันหลังนะมันหมดมันไปทำร่าง อู้
หมดแดงมาตายเลย หนวด หนวดหยาบนิดนึง
ไปหาให้ไม่ออก
อ้อมตา
เราก็ชอบแบบนี้
รับตา
มันคืออาชีพ
ไม่ควรรับตา
เล่นเขาก็เล่นน้ำมันเขาเปิดเขายิ้มเป็นแบบอย่าง
เข้ากันก็เข้ากันเนี่ยเข้ากัน ชื่อเหล้าป่ะ เขามีพริกหน่วยกัดนี่ครับมันนี่
ไม่เคยรับตา
ผู้ใดเป็นอย่างที่ห้องแห้งแต่ด้วย ผู้ใดเป็นอย่าง
เป็นยังไง
กระแบนกระแบน
ที่ไหนวะที่แบบว่า
เขามีพริกหน่วยหักปะนี่
ไปสวัสดีสังคมเลย
ยุดสายกูบอกหัวกะ
เดี๋ยวเหยียบเกี่ยวติฟาดเลยเด็ก
รับตาอีกที่
หยาบหนวดครับ
ฮะ ที่ไหน หลัง
ที่ที่โร่เลยดีกว่า
เหงาตัว
ที่ไหน ที่ไหน
ก็อ่านสังกันเว้น
มาละพิการ
แม่มันก็ตีกูให้ บ่ให้นั่นก็บ่เฮ็ด ผมก็ งามเลย
กระถิ่นช่องตาพอดีครับ
หยางมันหัวกินเลย ไปเกี่ยว
หนวดจัดหนวดอีกแล้วครับ
พอพี่พรมาเปิดแอร์นอนแต่ว่าคือแต่
ว่าสิไปประจนภัยอยู่เขาหามไปใส่ จบข่าวแนวนี้ พวกง่ำพวกตำแก้มเนี่ยพี่นกเขาทาง
ลูกเสียไปก็เก่ง
ก็พัก เขาก่อน หอม
ไอ้ความสกินมือ
แตงนี่หวาน
โอ้ยไอ้ ขวดใหญ่บ่
แป๊บนึงก็ มาขายอย่างเนาะ
มันมีขวดใหญ่บ่
ฮะ
ขวดใหญ่มีบ่
บ่มีครับมีแต่ชุดเล็ก
จัดตัว
ครับชุดละ100
จัดตัวครับท้องมัน
มัน 11ครับ
ก็มัน12
เพราะมัน จัดมาสิครับบริษัทจัดมาเป็นชุด
มันก็11
ไอ้นี่มัน
ทางหุ่นขายนมอ่ะ
15
ผมสิเลือกกินแต่ท้องมัน หนวดบ่ไหว หยาบแห้ง
เงินทั้งหลายเป็นคนเอาสองอันไป ครับผม
นะครับ แซ่บๆเหมือนกัน
เอาเลยครับยังก้อยมะแดงบอกยังไง
หมึกเกลือดกับมีเด้
โอ้ เอาเลยครับ
เอาหรือเปล่า
ครับผมขอบคุณ
ครับผม
ครับผม
แซ่บเพิ่น บ่ย่านโควิดเฉยเลยอ่ะทำมาหากิน
ไอ้เขาไม่กินหรอกอยาก กินน้ำเปรี้ยวแต่ว่าน้ำเปรี้ยวมันจะเป็นแสบ แต่มันตากิน
แล้วได้หนวด แล้วได้หนวด หนวด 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 เอา ปิดถ่ายยังหนวดครับผมเหลือได้หนวดไว้ว่าเป็นยังดี เหนียว หยำบ่ไหว มันต้องลอกหนังมันออกตรง ท้องมันน่ะผมลอกออกกรึบกรึบมันหวานดี
ที่มา
เอ้าหนวดสุดท้ายครับผม ก็บ่เคยเฮ็ดกินเนื้อกันล่ะลองเบิ่ง ก็กินได้แต่ว่าถ้าเที่ยวหน้าก็ต้องลอกหนังมันออก โอเคครับ
เนาะพี่เขาถือ3 โลมาขอเราแถม
ครับผมถามหม่องใดว่าถืกใจกะ คอมเมนต์ได้นะครับ แต่ ยังไงก็ลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วย นะครับ